เปิดของนายอำเภอได้แล้วมั้งนะ
เอาละถึงแล้ว
เอาละครับคุณผู้ชมครับอดูฮา
อโดฮา ตัวร้อยแรง เออ
สกายวอล์กวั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 ก
เอาละ เอาละวันนี้เรามาคุยกับสมชายสักหน่อยถือโอกาสที่จะมา เล่นคอนเสิร์ต นะครับวันนี้สมชายเรามาที่ไหน
ตอนนี้เราอยู่ที่สกายวอล์ก
สกายวอล์กเอ้ย
เฮ้ย
มาสกายวอล์ก
สกายวอล์คอัยเยอร์เวง
อ่ะ อัยเยอร์เวง
อ่า
คือสมชายมาร้องเพลงนะครับมาเล่นคอนเสิร์ตมาเดี่ยววันนี้เดี๋ยวให้ดูวิวก่อนนะ
นี่
เนี่ย
เนี่ยครับ
ดูไปไกลๆ
เมืองร้อยหมอกดอกไม้
ก่อนที่จะเห็นภาพที่เห็นอยู่ข้างหน้าตอนนี้นะครับคือสกายวอล์กเดี๋ยวอันนี้ก็ถือโอกาสที่จะมาอัปเดตชีวิตสมชายแล้วเรามาฟิวตอนนี้ไม่มาเช้าเพราะว่าสมชายเป็นคนที่ไม่ตื่นเช้า morning นะครับไม่ใช่เรานะ
เป็นคนตื่นสาย
ใช่ใครเคยมาไหม
ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกในชีวิตเลยเหรอ
ครั้งแรกในชีวิตผมครับที่มาสกายวอล์คอัยเยอร์เวงนะครับเคยได้ยินชื่อเสียงมานานว่าเป็นแลนด์มาร์คที่ดีที่สุดในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ว่าง่าย
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นไรนะแลน
ว่าได้เป็นแลนด์มาร์ค
มันมีเพลงที่แลนอยู่
แลนด์แก้มตะวักนะ
อ่ะอ่ะนิดนึง
ขึ้นเปล่ากันจนเหงื่อแตกโลกไข้แหลกเอาเลน เรากันจนเหงื่อแตกโลกไข้ระแหก เราเอาเลน เอาเลนแล้วจะไปฟักเพชรเป็นเมนูจะเด็ดกินกับตะวัก เอาเลนกินวาก เหนือที่อัยเยอร์เวนะครับ
ห้องน้ำดี
มีห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายมีห้องน้ำคนคนพิการด้วย
ห้องน้ำดีห้องน้ำดี
ห้องน้ำดีมาก แล้วก็เราจะมาดูภูเขานะครับ
คือทุกคนอาจจะเห็นอัยเยอร์เวงในภาพของทะเลหมอก
กระเป๋าหลุดนะ
แต่ว่านี่เรามากลางวันไม่มีหมอก ผมชาย
ฮะ
ก้าวไล่ที่ย่างเข้ามาในเขตพื้นที่อำเภอตกเบนอะไรบ้าง เห็นอะไรบ้าง
เบตง เบตงที่จะเห็นก็หนึ่งความอุดมสมบูรณ์
อืม
แล้วก็ทุกวันนี้ณตอนนี้ก็คือจะเห็นลงทุเรียนครับเยอะมาก
เท่าแก่
เท่าแก่
เท่าแก่เพน
เท่าแก่เพคนเบตงนี่
อืม
แล้วก็ มองถึงว่าเศรษฐกิจตอนนี้
อืม
โคตรดีเลยครับมีทั้งชาวไทยชาวต่างชาติพี่น้องต่างจังหวัดก็มาเที่ยวในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ของเรา
อืม อืม พี่เด่งไหลเบื้องหลังให้หน่อย อ่า
เยอะพอสมควรนะครับ
อืม
เท่าที่ผมได้คุยกับท่านในอำเภอนะครับก็
อืม
ตอนนี้การท่องเที่ยวในอำเภอเบตงก็คึกครื้น
คือเกิน
คึกครื้นทั้งกลางวันและกลางคืน
อ้าว
กับข้าวอาหารก็อร่อย
อร่อยอุดมสมบูรณ์ข้าวอุดมสมบูรณ์ที่ชัยว่า
อ่าอุดมสมบูรณ์นี่ครับนี่คือความสวยงามของบ้านเรานะครับ
อืม
ฉันยังรอเธอนะครับ
อ่ะสักหน่อย
ที่บ้านของฉันยังมีทะเลสวยงามรอคอยเธอมาเดินเล่นชายหาด
ของฉันยังมีทะเลสวยงาม อ่า
มาวาดเขียนอดฮา
เดือฮะ เป็นเขาเป็นทิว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 ไปไอ้ใต้หมอกใช่ไหมที่เราเห็นเออคนมาดูอ่ะ
โอ้โห
ไงล่ะชาย
กล้าขึ้นไหมเนี่ยผมไม่กล้านะ
ชายเมื่อกี้ชายไปเจอใครนะเจ้าของทุเรียน จนจนเป็นชาวสวน ทำอะไร
สวัสดีครับ สวัสดีโกซานพามาเจอท่านกำนันครับ
เจ้าที่
เจ้าที่เจ้าทาง อยู่ด้านหลังกำนันครับนนเจ้าเดียว ครับผมขออนุญาต
ครับผมครับผม
พูดภาษากลางนะกำนันนะ
ได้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 ก็ได้ไม่ใช่ฝืน
อ๋อเออแรงใจวะ
ตรงนี้อ่ะที่ผมให้สถานที่โกซันมาซื้อทุเรียนที่นี้มีจุดประสงค์ของเราก็คือว่า
ครับ
เพื่อความสะดวกของพี่น้องประชาชนในพื้นที่
ครับ ครับ
จนจนเป็นชาวสวน ชาวสวนขายทุเรียน ทียี่สิบล้านทำไรใช่ใจยี่สิบล้านทำไร
นอน
ไปเดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูข้างบนนะข้างบนนุกข้างบนนุกข้างบนนุกที่เขา
ก็เปิดตั้งแต่กี่โมงพี่
จะพาไป
ตีห้าครึ่งหัวรุ่งเลยนะ
ตีห้าครึ่ง ใช่เขาเรียกว่าพอวันมุงมิง
ฮะ วันมุงมีตีห้า
เออวันมุงมิง
ตีห้าหัวรุ่ง
ชื่อพี่ พี่แม็กพี่แม็กพี่แม็กจะพา
พี่แม็กอ่าเป็นเจ้าหน้าที่ที่ดูแลอยู่ที่นี่
พี่แม็กจะพาเราไปขึ้นไปข้างบนอ๋อมันมีไอ้นี่ให้ด้วยอ่ะมันไม่ใช่เป็นแค่ถุงสวมเฉยๆเป็นถุงเท้าแบบมันมีการลื่นมี
เลื่อนด้วย
เออนี่นะครับอ่ะให้ดูก่อน
ไป
เดี๋ยวแป๊บนึง เข้ามาแล้วก็ต้องแบบ เข้าซอง
เข้าซอง
อ่ะเข้าซองเสร็จแล้วก็
เข้าลิฟต์
อ๋อ
ห้ามบินโดรน
เอาเหรอ อ๋อนี่
ดี
ไม่ใช่ลืม <laughs> ดีที่ลืมห้ามบินโดรนแล้วนะ แต่ว่าเราเคยมีสมัยก่อนสกายวอล์กกำลังก่อร่างสร้างตัว
โดน
มี อ่านู่นไงนู่นไงนู่นไงถึงแล้ว
หน้าถึงหลังเลยนะ
อ่ะ อ๋อมันรีบใส่เข้ามา
เชิญครับ เชิญครับเชิญครับ
ออกมาปุ๊บนะครับก็จะเจอประตู ปิ้ว
โอ้โห โอ้โห
คือเรามาในช่วงที่ไม่มีหมอกใจ
ไม่มีหมอก
ไม่มีหมอก
หมอกอย่างหัวเช้าเช้าอ้อวางไซ ขึ้นในบนนี้
ไม่ว่าเวลาจะนานเท่าใด
อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูสกายวอล์ก
ข้ามสะพานวาง
หัวใจ
นี่ไงดู
ไซขึ้นไป
ยังคงรักกัน
สกายวอล์ก
มีมิตรภาพและความสัมพันธ์ตลอดมา คำว่าเพื่อนไม่เคยหายไป เป็นเหมือนสัญญาให้รู้ว่า เรายังมีกันและกัน จะอีกกี่ปีกี่วันและคืนหัวใจก็ยังเหมือนเดิม จะยังมั่นคงศรัทธาของเรา ไว้อย่างนั
นี่ค้รับ
น
ยินดีต้อนรับสู่สกายวอล์ก <laughs> งองแงกงองแงก คือ ที่เห็นสิ่งแรกเลยที่เขาทำต้องยกย่องว่าเขาคิดถูกแล้วก็คือการที่ให้ใส่ถุงเท้าหลอกสบายใจรู้ไหม
ฮะ
ถ้าเขาติดเท้าเขามีขี้โคลนขี้ติดที่ดินขึ้นมา
โห
สงสารก็ทำความสะอาดนะ
เขาเหนื่อยแน่เลย โอ้ยเสียวอ้าวเดี๋ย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 ว
เออ กลัวอะไรชาย
อืม
มาละนิดนึงนี่ แมบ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 
มาเลยเดี๋ยวตามใจก่อนเลย
ทำใจก็เลย
โอ้ น้องข้าวโอ้น้องข้าวหานเว้ย
ไม่กลัวอะไรอ่ะข้าไม่บอกกลัวอะไรไม่กลัว
บ้า <laughs>
ไปชายเดินมาดู
ฮะ
เดินมา เอ้ยมันไม่ถึงสกายวอล์ก
ไม่ได้เว้ยเดี๋ยว
หลับตาก่อน
เนี่ยพีกแล้ว
มา
มัวจริงจ้ะ
เอา
โอ้โห
เอ้
อย่าอย่าอย่าเอ้ย
ย
มา
เอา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 นั่นนะอ่าเที่ยวสกายวอล์กนะครับแล้วก็ถ่ายรูปที่ระลึกกับพี่พี่
ไอ้ย่อเลยดู
เดี๋ยว
เอาลาวยังเล่นลาว
ยังไม่จบครับ
ยังไม่จบ เอ๊ะวิดีโอไหม
ใกล้ๆนี้ เอาไงสมชาย
ขาสั่น
หน่อย
เรามาขอเขาทำ music บ้างได้ไหมเนี่ยอ๋อต้องทำ music มาขอ ครับ
ไปนางแบบหน่อย ความเคลื่อนไหวของชายตอนนี้
ความเคลื่อนไหวของผมตอนนี้ก็ล่าสุดนี่ก็เพิ่งทำมิวสิกวิดีโอเพลงอาชีวะพราวไปนะครับ
อืม
แล้วก็ได้ส่งมอบงานเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้รับงานชิ้นใหญ่มาอีกหนึ่งชิ้นนะครับจากพี่ใหญ่ของเรานี่เองคือเป็นซิงเกิล
อืม ระบบดวงสอดสี
ใช่เพลงมิตรภาพ
ไม่ว่าเวลาจะนานเท่าใดหัวใจยังคงรักกัน มีมิตรภาพและความสัมพันธ์ตลอดมาคำว่าเพื่อนไม่เคยหายไป เป็นเหมือนสัญญาให้รู้ว่า เรายังมีกันและกัน จะอีกกี่ปีกี่วันและคืนหัวใจก็ยังเหมือนเดิม จะยังมั่นคงศรัทธาของเราไว้อย่างนั้นคำว่าเพื่อนไม่จางหายไป จะไม่ลืมกันนานเท่านานเราคือเพื่อนตาย
แล้วซึ่งซึ่งแล้วได้อัดเสียงเรียบร้อยแล้วครับ
อืม
แล้วก็ mix เป็น master แล้ว แล้วก็ตอนนี้ทางผมแล้วก็พี่บาส
อืม
กำลังจะตัดต่อเพื่อที่จะ on air เร็วๆนี้
อ่า แล้วส่วนของการแสดงก็มีการแสดงคอนเสิร์ตอยู่เรื่อย
ก็มีอยู่เรื่อยๆครับ วันนี้ผมก็มาแสดงที่เอ่ออำเภอระหว่างทานโตกับเบตงนะครับ
อืม
ขออนุญาตเอ่ยว่าสถานที่ที่ผมไปแสดงก็คือของเอ่อลงทุเรียนโกซานนะครับ
โกซาน
มีความภาคภูมิใจมากที่เขาเนี่ยตัวซาเนี่ยเป็นคนปัตตานีบ้านเรา
อืม
นะครับ แล้วก็ท่านก็คือเป็นคนหนึ่งที่อยากจะคืนความสุข แล้วก็คืนกำไรให้กับ เจ้าสวนเจ้าของสวนทุเรียนต่างๆ ที่มารับซื้อรับขายกันในในในพื้นที่ของ
อืม อืม
บ้านเราตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำให้ทุกคนเนี่ยทั้งชุมชนไทยพุทธและมุสลิมเนี่ยอยู่กันอย่างมีความสุขครับ โอเค
อืม นะฮะ ก็แหมลาไปพร้อมกันเลย
นะน้องข้าวเดี๋ยวบางน้องข้าว
เพื่อนเอ๋ยเราไม่เคยลืมกันและกัน